สวัสดีครับ โอ้ วันนี้มาเจอทุเรียนเนาะ อยู่แถวแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปูเนาะ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวนะโอจะลงไปดูสักหน่อยนะว่ามันเป็นยังยังไงบ้างเนาะ ทุเรียนเนี่ย ว่ามันน่ากินแค่ไหนเนาะ ไปดูหน่อยครับ อืม เราก็ได้มานะครับ หนึ่งหน่วยเนาะ หนึ่งลูกเนาะ มาแล้ว ทุเรียนเนาะ ลูกไม่ใหญ่นะครับ ลูกละโล โลสามขีดเนาะ มันกิโลละร้อยสี่สิบบาทนะ ทุเรียนเนาะ ก็ นานๆกินทีนะครับ กินบ่อยไม่ได้นะครับ ไม่มีตังค์ ขอโทษ ถึงว่า มันราคาแพงเนาะทุเรียนเนาะ มันปลูกปลูกยากเนาะดูแลยากเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง กว่าจะได้ออกมาเป็นลูกนี่ก็ ก็กว่าจะได้ออกมาเป็นลูกนี่ก็ใช้เวลานานอยู่เนาะ ก็ใช้เวลานานอยู่ อืม ก็โลสามขีด ก็ตกอยู่ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยแปดสิบบาทเนาะ ร้อยแปดสิบสองบาท ลดไปสองบาทเหลือร้อยแปดสิบ มีมีลดด้วยเนาะสองบาท ลดไปสองบาทเหลือร้อยแปดสิบนะ โอก็กินในราคาร้อยแปดสิบบาท วันนี้ก็น่าจะงดข้าวไปหนึ่งมื้อเลย กินทุเรียนเนาะ เป็นผลไม้ที่อร่อยอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ที่น้าโอชอบกินเนาะ แต่ว่าไม่ได้กินบ่อยนะ ทุเรียนเนี่ย นี่นะครับ เหลืองสวยเลย ก็เดินทางมาที่สมุทรปราการพอดี มาทำงานนะ ที่สมุทรปราการก็ แวะมาตรงร้านขาย ทุเรียนเนาะ พอดีวิ่งผ่านมาเห็นมัน น่ากินนะ อดใจบ่ได้เนาะ อดใจบ่ได้ก็เลยมาชิมเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นไงเนาะรสชาติทุเรียน มาเด้อพี่น้องกินนำกัน หวานนะครับ ลูกนี้หวานอร่อย รสชาตินี้น้าโอชอบเลย รสชาติแบบนี้นะหวานหวาน หอมมากเลย หอมมากเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกของปีนะที่น้าโอกินทุเรียนนะ ก็เห็น เขาออกมาขายสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ ซื้อกินเนาะ อร่อย อืม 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 อันนี้จะเหลือไปให้ ชายออมนะ ลูกชายคนโตนะ น้องเอ็มเจนี่กินไม่เป็น คนเล็กนี่กินไม่น่าจะเป็น สามชิ้น ไปให้ชายออมหน่อย ชายออมชอบกินนะครับ น้องออม ลูกชายคนโต นานๆกินทีอร่อย อื้อหือ กินทั้งเม็ดเลยดีไหม มันแพงนี่ต้องกินทั้งเปลือกทั้งเม็ด จะได้คุ้มเนาะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ ผมมีแนวเห็ดมากินทุเรียนให้พี่น้องเบิ้งพะนะ เอา กินน้ำกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็เข้ามาชมช่องน้าโอแล้วก็อย่าลืมนะครับ ซับสไครบ์ นะ เป็นกำลังใจนะ ในการทำคลิปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ